ขนมไทยหอมใบเตย 3 เมนู ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้สามารถขายได้ในราคากระปุกละ 10 บาทนะจ๊ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่เมนูแรกวุ้นกะทิใบเตย นำใบเตยมา 5 ใบล้างหั่นเป็นท่อนใส่ลงไปในเครื่องปั่น ถ้าจะชั่งน้ำหนักใบเตยนี่ป้าใช้ใบเตยไปประมาณ 30 กรัมนะคะ จากนั้นใส่น้ำต้มสุกลงไป 120 ml ปั่นน้ำกับใบเตยให้เข้ากันป้าน้ำต้มสุกคืออะไร คือน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าเอาไปต้มให้เดือดก่อนใช้ ก่อนเอามาใช้ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรอง บีบ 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 คั้นเอาน้ำใบเตยออกมา จากนั้นพักไว้ก่อน เตรียมน้ำ 1,400 ml ใส่ลงไปในหม้อหรือกระทะ แล้วก็นำใบเตยนะคะ ล้างให้สะอาดหั่นเป็นท่อนใส่ลงไปในน้ำ 20 ใบหรือประมาณ 120 กรัม เปิดเตาต้มจนกระทั่งเดือดหอม พยายามกดๆให้ใบเตยจมลงไปในน้ำด้วยนะ เมื่อเดือดและหอมดีแล้ว ตักใบเตยออก ปิดเตา เติมผงวุ้นลงไป 15 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะกับอีกเศษ1/4ช้อนชา คนๆให้ผงวุ้นจมลงไปในน้ำ แล้วพักผงวุ้นทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 20 นาที ไม่ต้องเปิดเตานะคะ เมื่อครบ 20 นาที เปิดเตาใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนเป็นระยะระยะต้มจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด ย้ำอีกรอบนะคะ ส่วนผสมต้องเดือดและผงวุ้นต้องละลายหมด เนื่องจากว่าถ้าผงวุ้นยังไม่ละลายเนี่ย แล้วเราเติมน้ำตาลทรายลงไป ผงวุ้นจะไม่ยอมละลาย ทีนี้เนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าวุ้นมีการคายน้ำเยอะหรือวุ้นไม่เซ็ตตัวได้ ในระหว่างที่ต้ม ถ้าเกิดว่ามันมีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้เยอะๆ ก็สามารถช้อนทิ้งได้นะ หลังจากส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมดแล้ว นำน้ำตาลทราย 200 กรัม หรือเศษ3/4ถ้วยตวงกับอีก 2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป คนๆๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ใส่น้ำใบเตยที่เรากรองไว้ตอนต้นคลิปลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะ แล้วคนๆๆให้ส่วนผสมพอร้อน ตั้งไฟแค่ประมาณ 1-2 นาทีพอค่ะ ห้ามให้ส่วนผสมเดือดเด็ดขาด เมื่อส่วนผสมร้อนแล้วปิดเตาทันทีค่ะ ถ้าต้มนานเกินไปหรือส่วนผสมเดือด ตัวใบเตยมันจะตกตะกอนนะคะ ทำให้วุ้นของเราเนี่ยสีซีดไม่สวย แต่ถ้าต้มน้อยเกินไปอาจจะได้กลิ่นเขียวๆของใบเตยได้ สังเกตดูที่ตัวส่วนผสมก็ได้ค่ะ ถ้าเขามีฟองเล็กๆปุดขึ้นมาประมาณนี้ปิดเตาทันที เมื่อปิดเตาแล้วให้พักไว้ก่อนในระหว่างที่พักให้แวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำวุ้นเนี่ยอุ่นขึ้น แต่ถ้าใครจะพักนานๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำวุ้นกะทิ ถ้ากลัวว่าวุ้นจะเซ็ตตัวแข็งซะก่อน ให้นำน้ำวุ้นที่ได้วางบนน้ำร้อนแล้วก็แวะเวียนมาคน เพื่อรักษาสภาพให้ตัวน้ำวุ้นยังคงเป็นของเหลวอยู่ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวแข็ง ขั้นตอนถัดมามาทำในส่วนของวุ้นกะทิกัน การทำวุ้นกะทินำผงวุ้นมา 5 กรัม หรือว่า 2 ช้อนชา น้ำ 300 ml อันนี้เป็นน้ำที่อุณหภูมิปกตินะคะ แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำแบบนี้เป็นเวลา 20 นาที เมื่อครบเวลานำขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนคนเป็นระยะจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลทรายลงไป 50 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ คนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด เติมกะทิลงไป 250 ml เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา ตั้งไฟคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือด เมื่อเริ่มเดือดแล้วปิดเตาทันที เมื่อปิดเตาแล้วอย่าเพิ่งรีบเทลงถ้วยหรือลงพิมพ์ให้คนจนกระทั่งส่วนผสมอุ่นๆก่อนค่อยเทนะจ๊ะ การเทวุ้นลงถ้วย วันนี้ป้าจะใช้เป็นถ้วยขนาด 3 ออนซ์ค่ะ วุ้น 1 สูตรจะสามารถเทใส่ถ้วยไซส์นี้ได้ทั้งหมด 20 ถ้วย เทวุ้นใบเตยที่เตรียมไว้ใส่ลงไปประมาณ 55-60 กรัม ถ้าอยากได้น้ำหนักเป๊ะๆแนะนำว่าหลังจากต้มน้ำวุ้นเสร็จแล้วชั่งน้ำหนักดูแล้วหารด้วย 20 นะจ๊ะ เนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะต้มน้ำวุ้นได้น้ำหนักที่แตกต่างกัน เพราะว่าบางคนต้มนานมากนานน้อยอะไรแบบนี้ค่ะ ปริมาณน้ำที่ระเหยออกไปแตกต่างกันทำให้น้ำหนักของน้ำวุ้นที่ได้แตกต่างกันจ้า หลังจากเทวุ้นใบเตยลงไปแล้วรอสักครู่ค่ะ ให้วุ้นใบเตยเซ็ตตัวได้ประมาณนี้ไม่ต้องให้เซ็ตตัวแข็งมากนะ จากนั้นค่ะตักวุ้นกะทิเทใส่ลงไปประมาณ 22-25 กรัมต่อถ้วย ถ้าอยากได้วุ้นกะทิที่หนากว่านี้ก็สามารถคูณสูตรเพิ่มได้เลยนะคะ แต่ว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้น ป้าใส่แค่นี้เพราะว่าอยากควบคุมต้นทุนให้สามารถขายได้ในราคาถ้วยละ 10 บาทนะ วุ้นสูตรนี้ป้าทำไม่หวานมาก ใครชอบหวานหน่อยสามารถเพิ่มปริมาณน้ำตาลทรายลงไปได้นะจ๊ะ พักวุ้นที่ได้ทิ้งไว้จนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งจะพักไว้นอกตู้เย็นหรือในตู้เย็นก็ได้ ก่อนกินหรือก่อนเสิร์ฟ แช่ตู้เย็นให้เย็นเจี๊ยบๆแล้วเอามากินชื่นใจดีค่ะ นี่นะลักษณะของวุ้นที่ได้วุ้นตัวล่างจะใสสีเขียวสวย ตัววุ้นป้าไม่ได้เทสูงจนถึงปากถ้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ ถัดมาไปต่อที่เมนูที่2 ตะโก้สาคู นำสาคูเม็ดเล็กสีเขียวมา 130 กรัม หรือเศษ 2/3 ถ้วยตวง ถ้าไม่มีสีเขียวใช้สีขาวก็ได้ แต่สีเขียวเนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นใบเตย ล้างผ่านน้ำ1รอบ ไม่ต้องขัดไม่ต้องถูนะคะ เอาน้ำราดลงไปเฉยๆแบบนี้ จากนั้นพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ สาคูป้าใช้ตัวนี้นะ ตามตลาดมีขาย นำน้ำ 650 ml เทใส่หม้อ ใส่ใบเตยลงไป 2-3 ใบ เปิดเตาต้มน้ำให้เดือด เอาแบบว่าเดือดจัดๆเลยนะ ใส่สาคูที่เตรียมไว้ลงไป คนเล็กน้อยให้สาคูกระจายตัว อย่าคนเยอะนะคะ เดี๋ยวเละ ต้มสาคูด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งสุก ตอนต้มแวะมาคนเป็นระยะระยะได้นะ แต่อย่าคนบ่อยเดี๋ยวเละ ต้มๆไปสังเกตดูนะคะ สีขาวที่อยู่ตรงกลางของเม็ดสาคูค่ะ เขาจะเล็กลงแล้วก็จะสีใสขึ้น นี่ค่ะ ป้าจะต้มสาคูจนได้ลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีสีขาวเยอะเกินไประวังกินแล้วมันจะแข็งๆนะคะ แต่ถ้าต้มนานเกินไปก็ระวังจะเละ เมื่อได้สาคูที่มีลักษณะแบบนี้แล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป 150 กรัม หรือ 12 ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา คนแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายและเกลือละลายหมด เมื่อละลายดีแล้วค่ะ ตอนนี้ใส่เมล็ดข้าวโพดต้มลงไป 100 กรัม หรือประมาณ 1 ฝักนะคะ แต่ว่าอันนี้ป้าไม่ได้ต้มเองนะ ป้าซื้อข้าวโพดต้มแช่แข็งมาจากแมคโครค่ะ ใครจะซื้อข้าวโพดมาต้มเองแล้วก็แกะเมล็ดข้าวโพดเองก็ได้เด้อ คนให้ข้าวโพดกระจายตัวลงไปในสาคูนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลย พักตัวสาคูทิ้งไว้ให้อุ่นขึ้นนะ แล้วค่อยตักใส่ถ้วย ถ้วยที่ป้าใช้สำหรับตักตะโก้สาคูก็เป็นถ้วยขนาด 3 ออนซ์ เช่นเดียวกับตัวถ้วยวุ้นนะ ตักขนมใส่ลงไปประมาณ 80-83 กรัมต่อถ้วยเหมือนเดิมค่ะ ถ้าอยากได้น้ำหนักที่เป๊ะๆเนี่ย ให้ชั่งน้ำหนักเนื้อขนมที่ได้แล้วหารด้วย 10 เลยค่ะ เนื่องจากว่า 1 สูตรจะสามารถทำใส่ถ้วยขนาด 3 ออนซ์ได้ทั้งหมด 10 ถ้วย มาทำตัวกะทิราดบนสาคูกัน นำแป้งข้าวเจ้า 15 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะเทใส่หม้อ น้ำตาลทราย 25 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา กะทิ 250 ml ใครชอบหน้ากะทิหนาๆ คูณสูตรเพิ่มได้เลยนะคะ อันนี้ป้าจะขายถ้วยละ 10 บาทอะค่ะ ถ้าใส่เยอะกว่านี้เดี๋ยวขาดทุน แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่โอเคอร่อยอยู่นะ คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด นำขึ้นตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดแล้วก็หนืดขึ้น ปิดเตาแล้วคนส่วนผสมต่อไปสักพักจนกระทั่งอุ่นก่อนที่จะนำไปตักราดบนหน้าขนม ตักหน้ากะทิราดลงบนขนมค่ะ โดยขนม1ถ้วยจะใช้หน้ากะทิประมาณ 22-25 กรัม สมัยป้าเด็กๆนะจำความได้ว่าตะโก้เนี่ยเขาจะต้องมีกลีบกุหลาบสีชมพูสีแดงแปะด้านบน แต่จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องแปะนะคะ เนื่องจากว่าสมัยนี้เนอะในเรื่องของยาฆ่าแมลงก็น่ากังวลอยู่ แล้วก็ถ้าแปะลงไปต้นทุนก็จะสูงขึ้นด้วย ตัวตะโก้เขาจะสูงกว่าขนมตัวอื่นในคลิปนี้นิดนึงนะคะ ถ้าจะปิดฝาใครมีฝาโดมใช้เป็นฝาโดมก็ได้ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งเมนูค่ะ ตะโก้สาคู น่ากินเนาะ ต่อที่เมนูที่3 เปียกปูนใบเตย ใช้แป้งข้าวเจ้า 100 กรัม หรือเศษ3/4ถ้วยตวง แป้งมัน 30 กรัม หรือเศษ1/4ถ้วยตวง น้ำตาลทราย 60 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 80 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ ใช้มือบี้บี้คนๆส่วนผสมให้พอเข้ากัน ช่วงนี้นะคะ ตัวน้ำตาลปี๊บมันจะยังเป็นเม็ดๆอยู่ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ ป้าได้ส่วนผสมลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่อยๆเทน้ำปูนใส่ลงไปในแป้งทีละนิดแล้วนวด เทนวดเทนวดทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำปูนใสหมด ขอตัดภาพมาที่หลังจากเติมน้ำปูนใสจนหมดแล้วนะคะ นำส่วนผสมที่ได้มากรอง เติมน้ำอัญชันลงไป 50 ml ถ้าไม่มีน้ำอัญชันใช้น้ำเปล่าหรือน้ำใบเตยแทนได้ น้ำอัญชันจะช่วยให้สีของเปียกปูนสวยขึ้น วิธีการทำน้ำอัญชันก็คือนำน้ำประมาณ 75 ml ต้มกับดอกอัญชันสัก 10 ดอก ต้มจนกระทั่งเดือดได้สีแล้วนะคะ ก็ตักดอกอัญชันทิ้ง แล้วก็ตวงน้ำอัญชันที่ได้มาใช้งาน ถัดมาใส่น้ำใบเตย 120 ml ลงไป วิธีการทำน้ำใบเตยก็คือนำใบเตยประมาณ 12 ใบนะคะ ล้างหั่นเป็นท่อนแล้วก็นำไปปั่นกับน้ำประมาณ 150 ml จากนั้นกรองแล้วก็บีบคั้นเอาน้ำใบเตยออกมาใช้ คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟกลาง แล้วคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มจับตัวเป็นก้อน สีที่เห็นนี่เป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ป้าไม่ได้เติมสีเพิ่มเลยนะ นี่เริ่มมีการจับตัวเป็นก้อนแล้วเห็นไหมคะ พอเป็นแบบนี้แล้วนะ รีแก๊ส ใช้ไฟอ่อนค่ะ แล้วคนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือ เราจะต้องกวนจนกระทั่งส่วนผสมเนียนข้นแล้วก็หนืดแบบนี้ค่ะ ดูนะ เขาจะหนืดๆแบบนี้ อันนี้เราจะใช้วิธีการตักใส่ถ้วยไม่ได้นำไปบีบดอก ดังนั้นหนืดแค่นี้พอแล้วจ้า ส่วนผสมที่ได้นี่จะเงาแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ดูสิ ใครอยากนำไปบีบเป็นดอก กวนให้ข้นกว่านี้นิดนึงนะจ๊ะ ตอนนี้ป้าได้ความข้นประมาณนี้ป้าพอใจแล้ว ก็ปิดเตาได้เลย หลังจากปิดเตาแล้วนะคะ ให้แวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะเพื่อให้ส่วนผสมอุ่นขึ้นก่อนที่จะตักใส่ถ้วย นำเปียกปูนที่อุ่นดีแล้วใส่ถ้วย ป้าใช้ถ้วยขนาด 3 ออนซ์เหมือนเดิม ตักใส่ลงไปเปียกปูนดูไม่เรียบไม่เนียนไม่สวยไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยมะพร้าวด้านบนอยู่แล้ว 1 สูตรจะได้เปียกปูนออกมาประมาณ 12 ถ้วยค่ะ แต่ละถ้วยมีน้ำหนักเนื้อเปียกปูน 60-65 กรัม เสร็จแล้วพักไว้ก่อน ด้านบนของเปียกปูนวันนี้ป้าจะโรยด้วยมะพร้าว บางคนเขาก็ไม่โรยมะพร้าวเขาก็จะใช้เป็นราดกะทิก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถ้าใครจะโรยมะพร้าวเหมือนป้านำมะพร้าวทึนทึกขูดมา 150 กรัม หรือประมาณครึ่งลูก เติมเกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชา คนให้เข้ากัน นำมะพร้าวที่ได้ไปนึ่งเป็นเวลา 5 นาทีใช้ไฟกลางๆในการนึ่งก็ได้ จากนั้นก็นำมะพร้าวที่นึ่งแล้วโรยบนหน้าเปียกปูนได้เลย ลองทำตามดูนะคะ อร่อยทั้ง 3 เมนูเลย ตัววุ้นอันนี้สามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 2-3 วัน ตัวตะโก้ทดลองเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามา 1 วันยังโอเคอยู่ เปียกปูนแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามา 1 วันก็ยังโอเคอยู่เช่นกันจ้า ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ตัววุ้นกะทิใบเตย 1 สูตรต้นทุนจะอยู่ที่ 77 บาท 45 สตางค์ 1 สูตรทำได้ 20 ถ้วย ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยก็จะอยู่ที่ 3 บาท 87 สตางค์ ตัวตะโก้ค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 49 บาท 62 สตางค์ 1 สูตรทำได้ 10 ถ้วย ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยก็จะอยู่ที่ 4 บาท 96 สตางค์ ส่วนตัวเปียกปูนใบเตย ต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตรจะอยู่ที่ 42 บาท 16 สตางค์ 1 สูตรทำได้ 12 ถ้วย ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยก็จะอยู่ที่ 3 บาท 51 สตางค์นะจ๊ะ เหมือนเดิมค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆนะ สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วย วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า